วันนี้ผมจะมาเล่า10วิธีการเอาตัวรอดในเกมคุณยาย Granny ภาคแรก ไปดูกันซิว่าวิธีการเอาตัวรอดในเกมคุณยาย Granny มีอะไรบ้าง วิธีที่ 1 หลบซ่อนในตู้เสื้อผ้า หรือใต้เตียง ซึ่งเป็นจุดซ่อนตัวที่ปลอดภัยที่สุดเมื่อคุณยาย Granny เดินเข้ามาใกล้ๆ วิธีที่ 2 ห้ามส่งเสียงดัง เกมนี้คุณยาย Granny จะหูดีมาก ถ้าของตกพื้นหรือเดินชนของแม้กระทั่งปิดประตูแรงๆ คุณยาย Granny จะรีบมา ให้เราพยายามเดินย่องๆ หรือนั่งลงจะทำให้เสียงเบากว่า ข้อที่ 3 ใช้เสียงหลอกลวงคุณยาย Granny ตั้งใจทำของตก หรือแม้กระทั่งปิดประตูดังๆ เพื่อล่อให้คุณยาย Granny ไปอีกห้อง แล้วเราก็ค่อยไปตรงกันข้าม ข้อที่ 4 จดจำตำแหน่งไอเทมให้ได้ ไอเทมจะสุ่มตำแหน่งทุกครั้ง แต่จะมีจุดเกิดซ้ำๆ เช่นกุญแจ hash mark หรือค้อน ถ้าจำจุดได้ เราก็จะหาของได้ง่ายขึ้น ข้อที่ 5 ปิดเสียง trap ถ้า Granny วางกับดักหมี ให้ใช้ค้อนหรือของบางอย่าง โยนใส่กับดักหมี ก่อนที่เราจะเดินเหยียบมัน ข้อที่ 6 อาวุธช่วยชีวิต ปืนลูกดอกหรือปืนลูกซอง สามารถใช้ยิง Granny ได้ และใช้เวลานี้หาของเพื่อหลบหนี ข้อที่ 7 เส้นทางหนี เส้นทางหนีที่ชอบ เกมนี้มีหลากหลายวิธีออก เช่น ประตูหลัก รถยนต์ โฟกัสไปทางเดียว จะได้ไม่ต้องเสียเวลา เพื่อหาของหลาย ๆ แบบ ข้อที่ 8 ใช้ช่องทางลับหรือทางลัด มีรูคาน ช่องกำแพง หรือช่องใต้ดิน หลายจุดที่ Granny ไม่สามารถเข้าได้ เราใช้ช่องนี้เพื่อหนีอย่างปลอดภัย ข้อที่ 9 นับเวลา Granny สลบ ถ้าหากว่าเรายิง Granny หรือทำให้สลบได้ เราจะมีเวลา 1-2 นาที ให้ใช้ช่วงเวลานี้ทำงานสำคัญ เช่น ปลดล็อกหรือหาของ ข้อที่ 10 วางแผน 5 วันให้ดี ในเกมคุณยาย Granny จะมีเวลา 5 วัน ถ้าตายครบก็เท่ากับจบ พยายามประหยัดเวลาแต่ละวัน อย่าให้เสียวันเวลาไปกับการเล่น หรือเดินมั่วจนเกินไป เท่านี้เพื่อนๆ ก็สามารถที่จะหนีออกจากเกมคุณยาย Granny ได้แล้ว หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Leö Gaming ด้วยนะ